อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมันทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน ผอมเกินไปหรือเปล่า วันนี้ไข่ ข้าวโพด ดอกกระหล่ำ มะละกอ และน้ำมัน นัดกันมาเล่นเกมสังเกตร่างกายของตัวเองกันที่สนามเด็กเล่นค่ะ เรามาเล่นเกมอะไรเปลี่ยนไปกันเถอะ ฉันพูดชื่ออวัยวะในร่างกายของเรา เช่น ถ้าฉันพูดว่า มือ ก็ให้ยื่นมือออกมาข้างหน้า แล้วก็มาดูว่ามือของเราและมือของเพื่อนๆ มีลักษณะเป็นยังไง เอ๊ะ ทำไมมือของฉันถึงได้ต่างจากมือของทุกคนแบบนี้ล่ะ
ฉันว่าเธอน่าจะขาดวิตามินนะ
ขาดวิตามินเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ที่ผิวของเธอแห้งและดูไม่ชุ่มชื่น เป็นเพราะขาดวิตามินที่ช่วยบำรุงผิว เธอต้องกินผลไม้อย่างมะขามป้อม ฝรั่ง ผักคะน้า มะละกอ และส้ม ช่วยบำรุงผิวจ้า
ได้จ้า ขอบใจมากนะมะละกอ งั้นต่อไปตาฉันบ้างนะ เอาเป็นเล็บก็แล้วกันนะ ว้าย ตายแล้ว ทำไมเล็บของฉันมีปื้นสีขาวๆ เป็นจุดๆล่ะ แง่แง่
แบบนี้เธอต้องกินข้าวกล้อง ปลา และผักใบเขียว เพื่อช่วยบำรุงนะน้ำมัน
เข้าใจแล้วล่ะ ขอบใจมากนะดอกกระหล่ำงั้นต่อไป ตาฉันแล้วกันนะ ฉันอยากให้ทุกคนลองสังเกตผม
เอ๊ะ ทำไมผมของฉันถึงขาดง่ายจัง
ลองหันมากินไข่แดงเยอะๆ หรือไม่ก็ตับ ถั่ว และนมดูสิ ฉันว่าช่วยได้
ขอบใจมากๆ เดี๋ยวฉันจะลองดู ตาฉันแล้วตาฉันแล้ว ฉันจะให้ทุกคนลองสังเกตรูปร่างดีกว่า เอ๊ะ ทำไมทุกคนถึงได้มองฉันแบบนั้นล่ะ
ฉันว่าเธอตัวผอมไปนะดอกกระหล่ำ
ใช่ๆพวกเราเห็นด้วย
ใช่ใช่พวกเราเห็นด้วย
โอ้ย มาซะพร้อมกันเชียว ก็ เออ ก็ฉันยังเป็นเด็กอยู่เลยนี่นา ก็ต้องตัวเล็กเป็นเรื่องปกติแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้เขาเรียกว่าเล็กกว่าปกติตั้งหาก
นายจะต้องดื่มนมเยอะๆ
แล้วก็กินข้าวเยอะๆ แล้วก็ต้องเสริมด้วยไขมันดีอย่างพวกถั่วเยอะๆ
ที่สำคัญ นายต้องกินผักและผลไม้ด้วยนะ เพราะจะได้ทำให้ผิวพรรณสดใสมีออร่า แบบฉันยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันว่าเราแยกย้ายกันกลับบ้าน ไปกินอาหารให้ครบ5หมู่กันดีกว่า จะได้บำรุงในส่วนที่ขาดหายไป
รับทราบพร้อมทำตาม
รับทราบพร้อมทำตาม
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ การฝึกสังเกตตัวเองว่ามีความผิดปกติอะไร ขาดอาหารหมู่ไหน และหันมาใส่ใจรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นั่นเองค่ะ